สวัสดีครับ สวัสดีคนเลี้ยงควายนะครับเนาะ คนกำลังศึกษาเรื่องการเลี้ยงควาย อ่า มือใหม่นะครับ หรือว่า ผู้ที่มีประสบการณ์นะครับในการเลี้ยงควายนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้านะครับ ถึงว่าเป็นหยังนะครับ คือได้มาเลี้ยงควายนะครับ พอดีนะครับ จุดเริ่มต้นก็คือได้กลับมาอยู่บ้านนะครับ กลับมาอยู่บ้านแล้วก็ ก็จักสิเฮ็ดหยังนะครับ ลาออกจากงานแล้วก็มาอยู่บ้าน ก็เลยอยากหาอาชีพนะครับ ก็คิดว่านะครับ ควายนะครับ น่าจะเป็นอาชีพที่เราอยากสิเฮ็ดนะครับ เพราะว่าเราก็คุ้นเคยมา สมัยเราเป็นเด็กน้อยนะครับ ส่วนมากนะครับ คน คนต่างจังหวัดนะครับก็สิคุ้นอยู่แล้วนะครับ กับควายกับงัวนะครับ แต่ว่าผมที่เลือก เลือกเลี้ยงควายก็คืองัวเห็นเขาเจ้าเลี้ยงหลายแล้วนะครับ แล้วก็ อ่า พ่อแม่พันธุ์สามารถนำเข้ามาได้จั่งซี้นะครับ มันก็เลยแบบว่าเราสิไปเลี้ยงสู้เพิ่นบ่ได้ นอกจากเราสิเลี้ยงเป็นสายเนื้อสายหยังไปจั่งซั้นนะครับ ถ้าสิเอาแบบสวยงามอิหยังจั่งซี้มันก็ ถามว่ามีโอกาสบ่ มันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่ครับ แต่ว่าการแข่งขันผมว่ามันสิสูงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็อยากเลี้ยงควายนะครับ อยากลองเบิ่งนะครับว่าเวลาเราเลี้ยงแล้วมันสิเป็นจั่งใดนะครับ อยากพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ควาย เพราะว่าแถวบ้านนะครับ แถวบ้านผมนี่มันควายงามนี่มันสิบ่ค่อยมีนะครับ บ่แม่นบ่ บ่ค่อยมีนะครับ แถวบ้านแถวอำเภอผมนี่มันสิบ่มีเลยล่ะ ควายงามงามบ่ค่อยเห็นนะครับ ส่วนมากก็สิเป็นแต่ควายน้อยน้อยนะครับ ตัวเตี้ยเตี้ย บ่ บ่แม่นควายใหญ่คือทางภาคกลางทางพู้นนะครับ หรือว่าที่เพิ่นทางอีสานเราก็มีแล้วล่ะครับ เพิ่นก็พัฒนามาโดนแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าแถวบ้านผมนี่ผมยังบ่ทันเห็นนะครับ นอกจากว่า นอกจากว่าสิมีแบบเป็นงานจัดงานเป็นงานประกวดงานไอ้เกษตรอิหยังจั่งซี้เพิ่นก็สิเอามาโชว์อิหยังจั่งซี้นะครับ ก็สิเห็นนะครับ ก็เลยเกิดความสน สนใจนะครับ เลยเอามาเลี้ยงเบิ่ง เอามาพัฒนาเบิ่งว่าเราเลี้ยงจากเริ่มต้นจากจั่งซี้ล่ะครับ จากควายน้อยน้อยนะครับ ตามคลิปแรกที่ผมได้เว้าไปนะครับว่าผมอยากจะเลี้ยง อยากจะพัฒนาจากทุนที่เรามีนะครับ จากทุนที่เรามีบ่หลายนะครับ เอามาเลี้ยงเบิ่งนะครับ เพราะว่าตอนที่อยู่กรุงเทพนะครับก็ ก็ได้เคย อ่า เลี้ยงนะครับ เลี้ยงหมานะครับ เลี้ยงหมาประกวดอยู่นะครับ เป็น เป็นหมาพันธุ์ปักนะครับ ผมก็ประกวด เลี้ยงประกวดนะครับ ก็ได้แชมป์มาอยู่ อยู่นะครับ ได้แชมป์ได้หยังมาก็เลยคิดว่าเห็น เห็นเพิ่นประกวดควายงามควายหยังจั่งซี้ ก็ เออ มัก มักอยู่นะครับ มักอยู่นะครับ ก็เลย เออ เผื่อมีโอกาสเนาะครับเนาะ เผื่อมีโอกาสสิได้แบบ เออ ไปย่างนำเพิ่นอิหยังจั่งซี้นะครับ หรือว่าอาจสิบ่ได้ประกวดดอกครับ อาจสิแบบ เออ เราพัฒนาได้ เทียบเคียงนะครับ เทียบเคียงที่เพิ่น ควายประกวดเพิ่น ควายงามเพิ่น ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจนะครับ ที่เราสามารถที่แบบ อ่า breeder breeding ขึ้นมานะครับ เป็นนักพัฒนานะครับ ขึ้นมาจากควายที่แบบ เออ ควายบ้านบ้านจั่งซี้นะครับ นะครับ ก็เลยนั่นแหละครับ เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ที่แบบว่าเป็นหยัง คิดอยาก อยากสิเลี้ยงควายนะครับ ก็ต้องพัฒนากันไปเรื่อยเรื่อยนะครับ เพราะว่าควายนี่มัน มันต้องใช้เวลานะครับ ต้องใช้เวลาหลายนะครับ การพัฒนางัวพัฒนาควายนี่ ต้องเบิ่งยาวยาวครับ เบิ่งยาวยาว อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันก็ข้อดีของเราก็คือเราสิสามารถเว้าได้เต็มปากนะครับว่า ควายเรามันเป็นจั่งใด อิหยังจั่งซี้นะครับ เราได้คลุกคลีกับเขานะครับ ได้คลุกคลีกับเพิ่น ได้สิได้รู้ลักษณะนิสัย รู้แบบพฤติกรรมของควายนะครับ เพราะว่าควายแต่ละตัวมันก็สิบ่คือกันนะครับ นี่ครับ ขนาดเลี้ยงไว้บ่กี่เดือนก็เริ่มเห็นแล้วครับว่านิสัยแต่ละตัวนี่บ่คือกันนะครับ การกินการอยู่เพิ่นก็บ่คือกัน นะครับ แต่ว่าโดย โดยภาพรวมนะครับ การเลี้ยงควายนี่ เลี้ยงบ่ยากปานใดนะครับ เพิ่นก็สิกินง่ายนะครับ กินง่ายก็อยู่ง่ายแหน่ แต่ว่าเราก็ต้อง เพิ่นก็สิมักนอนน้ำเนาะ เราก็พยายามนะครับ อย่าให้เพิ่นตากแดดนะครับ เอาออกผูกออก ออกผูกยามเช้านะครับ พอเที่ยงเที่ยงมาเราก็เอาลงน้ำ ก็ให้เพิ่น พักผ่อนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นะครับ โอเคครับผม ก็สิประมาณนี้แหละครับ จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงควายของผมนะครับเนาะ ก็ ฝากติดตามนะครับ ผู้ใดที่เข้ามานะครับ อยากสิมีคำแนะนำอิหยังนะครับ อยากสิให้ผมเฮ็ดคลิปแนวใดนะครับ ก็ คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับเนาะ ก็สิยังบ่ทันได้ลงรายละเอียดอิหยังหลายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ เกริ่นๆไปก่อนนะครับว่าจุดเริ่มต้นที่เป็นหยังมาจั่งใด ความ ความเป็นมาจั่งใดอิหยังจั่งซี้นะครับ อยากสิเป็น บันทึกไว้นะครับ บันทึกคลิปไว้นะครับ เพื่ออนาคตนะครับ มื้อใดอาจสิก็บ่รู้ละนะครับ อาจสิประสบความสำเร็จคือเพิ่นจั่งซี้นะครับ เราก็สิได้กลับมาย้อนเบิ่งนะครับว่า เออ เราเริ่มต้นจากจุด ตรงใดนะครับ พัฒนาไปใน ในแนวทางใดนะครับ ก็พยายามนะครับ เก็บข้อมูลไว้นะครับ เก็บข้อมูลทั้งเป็นแบบว่า แม่พันธุ์ของเรานะครับ เราซื้อมามื้อใดนะครับ เพิ่นเริ่มผสมอิหยังรึว่าจั่งใด รายละเอียดของ ควายแต่ละตัวอิหยังนะครับ เราพยายามนะครับ พยายามเก็บข้อมูลไว้ให้ได้หลายที่สุดนะครับ นะครับ เพราะว่า เราสามารถที่เบิ่งย้อนหลังได้อิหยังจั่งซี้นะครับ มันก็สิเป็นประโยชน์นะครับ เรื่องการเก็บข้อมูลก็สำคัญนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ จุดเริ่มต้นของ การเลี้ยงควายนะครับ ของ ของผมเนาะครับเนาะ ก็ฝากไว้นะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ติดตามนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ